สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ ปั๊มน้ำมือสองนะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อมิตซูนะครับสองนิ้วสองแรงนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ตัวนี้ จะทำการจัดส่งไปให้คุณสุเทพ นะครับ เรืองเครือวงนะครับ กำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เก็บเงินปลายทาง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เทสก่อนการจัดส่งนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมใช้งานได้ปกตินะครับ สินค้ารับประกัน สาม เดือนนะครับ มิตซูบิชิ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ เป็นสเปคติดตั้งกับสปริงเกอร์นะครับ ตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยครับ ได้ไปใช้งานยาวๆเลยครับ ไม่มีซ่อมไม่มีบิ้วนะ เก็บเงินปลายทางครับ ห้าพันห้าร้อย บาท จะส่งวันนี้ครับ สวัสดีครับ